รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษาตามข้อตกลง พี เอ Performance Agreement นายพุทธาศรีสุราช เกิดเมื่อวันที่ สาม เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุ สี่สิบหก ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป และระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา เริ่มรับราชการครู ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งแรก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพอกน้อย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร โดยเน้นให้ครูออกแบบกิจกรรม และเลือกสื่อที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และเลือกเครื่องมือวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย จัดระบบการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผ่านการประเมินตามหลักสูตร ส่งผลให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาตรงกับความต้องการของผู้เรียน มีสื่อเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ และนโยบาย มีการมอบหมายงานอย่างชัดเจนทั้งสี่ด้าน จัดกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม โดยได้รับการประสานความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง ส่งผลให้ครูมีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ และสถานศึกษามีเครือข่ายในการทำงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่งจุดสาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยร่วมกับคณะครูออกแบบเครื่องมือและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนา เน้นการมีส่วนร่วมกับทุกฝ่าย ส่งผลให้ผู้เรียนผ่านการประเมินตามหลักสูตร ส่งผลให้ครูสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หนึ่งจุดสี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โดยประสานความร่วมมือกับเครือข่ายชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา และให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ส่งผลให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย และเห็นความสำคัญของชุมชนที่อยู่ ได้รับสนับสนุนทุนการศึกษาจากเครือข่ายชุมชน ส่งผลให้ครูได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง และสถานศึกษา มีเครือข่ายในการพัฒนาสถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ หนึ่งจุดห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยได้เข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และด้านอื่นๆ ส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านต่างๆ ส่งผลให้ครูได้เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้ ร่วมกิจกรรม พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง และสถานศึกษามีรูปแบบ พี แอล ซี ชัดเจน และนำผลมาพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ตามที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ได้ปฏิบัติงานทั้งงานที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่งหน้าที่ และงานตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ด้วยหลักธรรมาภิบาล ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มาบูรณาการในการบริหารและจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา ได้รับคำสั่งมอบหมายงานจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสาม ในการเข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร เข้ารับการอบรมพัฒนา รวมทั้งร่วมเป็นคณะกรรมการปฏิบัติงานพัสดุระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติงานด้วยความเอาใจใส่ มีความรับผิดชอบต่องาน โดยนำหลักการว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นับตั้งแต่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูและผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและนักเรียน ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งประโยชน์ของส่วนรวม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาคริสต์ในชุมชนตามบทบาทและหน้าที่ รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งราชการ ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อุทิศเวลาและทรัพย์สินส่วนตัวให้แก่ทางราชการอย่างเต็มความสามารถ ประพฤติตนเป็นกัลยาณมิตรต่อผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยใดๆ ตลอดเวลาที่รับราชการ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน จนทำให้งานประสบผลสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์ องค์ประกอบที่หนึ่งในส่วนที่สองนี้ เป็นงานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ ด้วยกระบวนการพุทธาโมเดล โรงเรียนบ้านหนองพอกน้อย มีการจัดการเรียนการสอนในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนมีสภาพภูมิทัศน์ทั่วไป มีแหล่งเรียนรู้ที่ขาดการปรับปรุงพัฒนา ขาดการดูแลเอาใจใส่มาเป็นเวลานาน จึงทำให้เกิดความชำรุดทรุดโทรม ขาดความมั่นคงแข็งแรง ไม่ปลอดภัยต่อผู้เรียน หรือผู้มาใช้งาน ดังนั้นจึงได้หารูปแบบวิธีการ เพื่อให้โรงเรียนมีสภาพภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่พร้อมใช้งาน มีความมั่นคงแข็งแรง มีความปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสร้างความเชื่อมั่นต่อชุมชน จึงได้มีประเด็นท้าทาย คือการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ ในกระบวนการพุทธาโมเดล รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการพุทธาโมเดลประกอบด้วย P Pretty ความสวยงาม U Unchangeable ความมั่นคงแข็งแรง S Secure ความปลอดภัย T Tidy ความสะอาดเรียบร้อย และ A Agreeable ความมีบรรยากาศดีให้ความรู้สึกดี การดำเนินงานตามรูปแบบบริหารจัดการพุทธาโมเดล ได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อวางแผนการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จได้ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์การดำเนินงานประชุมชี้แจงบุคลากรทุกฝ่าย สอง กำหนดเป้าหมายที่ต้องการ สาม สร้างรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการพุทธาโมเดล สี่ นำรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการพุทธาโมเดล สู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนา และ ห้า ประเมินสรุปผลการดำเนินงาน ผลที่ได้รับจากการดำเนินงานตามรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการพุทธาโมเดลมีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้สถานที่ทางธรรมชาติ และที่สร้างสรรค์เพิ่มขึ้น สอง โรงเรียนมีพื้นที่ในการจัดแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรเพิ่มขึ้น สาม โรงเรียนมีสิ่งปลูกสร้างสนามเด็กเล่น ศาลาอเนกประสงค์ลานกิจกรรมเพิ่มขึ้น สี่ ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข รักและมีความภูมิใจในสถานศึกษาของตนเอง มีความปลอดภัยในการใช้แหล่งเรียนรู้ ห้า โรงเรียนมีพื้นที่อาคารเรียน และสิ่งปลูกสร้างที่สะอาดสวยงาม มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย หก โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้รับการยอมรับ และการชื่นชมจากผู้ปกครองและชุมชน